โอ้โห
ว้า
อืมทำไมเขาเป็นนิก้า
หมายถึงคนนั้นอ่ะนะ
ใช่
บางทีคนเราก็เลือกที่เกิดไม่ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า
ใครจะช่วยมึง โอ้ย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 
โอ้ย
ช่วยช่วยช่วยมามามาเลยช่วยแล้ว โดนแรง
มันต่อย
เอออย่าตีกูอย่าตีกูนะ
อย่าตีกันอย่าตีกันคนไทยอย่าตี
ต่อยกูนะอย่าต่อยกูนะ
อย่าตีกัน
ห้ามต่อยกูนะห้ามต่อยกูนะ
อย่าตีกันคนไทยคนในด้วยกัน
เฮ้ยพี่ต่อยผมหน่อยพี่ต่อยผมหน่อยต่อยกูต่อย
ว้าว้าว้า โอ้โอ้ save สวยมากเมื่อกี้
สวยมากมีคนหนึงโดนคนหนึงไม่โดน
ฮ่าลอยออกเคาน์เตอร์ไปเลย พี่ชายแปลงร่าง
ทุกคนทุกคน ทุกคน สาวสาวสาว
จริงจัง เออเนยรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวโอ้ไม่รอดี เท่ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บนี่ bro เอ้ยนี่ yo can you hear me hear me out hear me out do you know that guy do you know that guy bro do you have a oh wait
กูว่ามีอะไรแปลก
อันนั้นฉันไปแล้วพี่ไปอ่านเกมต่อละไป
นั่นอ่านเกมไม่บอกทำไมไม่แชร์ แว่ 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 เออ เฮ้ยคิดอะไรออก ใจเย็นอย่าพึ่ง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 
เดี๋ยวพึ่ง
อย่าพึ่งไม่ไม่โอ้โหบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปมาอันนี้เออต้องอันนี้ เฮ้ย ทำไมแบบนั้นอะ ทำไมแบบนั้นอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คนหลังตัวนั้นเลย โอ้โห